สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับอนุชาซื้อขายรถหรูนะครับวันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับผม เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ X วัน ตัวดีเซล M Sport นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับรถออกเดือนพฤศจิกายนนะครับ มี BSI เหลือ ปลายปีนี้ครับผม หมดพฤศจิกายนนะครับ นี่คือสภาพที่ซื้อเข้ามานะครับโดยรวมสวยมากเลยนะครับผมก็วันนี้ก็จะ ให้ดูแบบละเอียดนะครับดูแบบตัดสินใจได้เลยนะครับผม คันนี้คุ้มแน่นอนนะครับ ไม่เจ็ดหมื่นเท่านั้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลย ครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวแบบ เจาะจงเลยนะครับ ก็เครื่องผมก็ไม่ไม่ได้รีวิวให้ดูนะครับ เพราะว่า มี BSI เหลืออยู่นะครับ หมดเดือนพฤศจิกายนนะครับผม คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ไม่ เจ็ดหมื่นปลายนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผม ก็มี BSI ยังเหลือนะครับ คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ ราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผม จัดไฟแนนซ์ได้ล้านสองนะครับ โดยประมาณนะครับผม ก็ถ้าเป็นไฟแนนซ์ของ เอส ซี บี นะครับ หรือว่าไทยพาณิชย์นะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดยื่นเอกสารได้เลยครับผม โอนจองยื่นเอกสารได้เลยครับผม กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ตัวดีเซล M Sport คันนี้นะครับ เป็นรถที่ สวยมาก คันนี้บอกเลยนะครับ คันนี้ สภาพนี่คือยังไม่ได้ล้างนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ก็ได้มา ราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับผม ก็ ก็กำไร แสนกว่าบาทก็เอาแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับ ขายยากมาก ไม่มีรถนะครับ คันนี้ฝากด้วยเลยกันนะครับ ติดตามได้ที่เพจอนุชาซื้อขายรถหรูหรือว่า เป็นไลน์ นะครับผม กดพิมพ์คำว่า แฮชแท็ก อนุชาซื้อขายรถหรูก็จะเจอ รถต่างๆที่ผมโพสต์นะครับ ในกลุ่ม รถใหญ่ก็ดี หรือว่าจะเป็น Facebook ส่วนตัวก็ดีนะครับ คันนี้เพิ่งมาเมื่อวานนะครับผม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้ลงขายแล้วนะครับ ก็มีเก็บงานประมาณ สามสี่ วันนี้นะครับ ถ้าลูกค้าจองแล้วก็เก็บงาน ก็ส่งมอบได้เลยนะครับ ส่วนเอกสารเพิ่มเติมอยากจะเช็ค BSI รายละเอียดเพิ่มเติมลึกๆนะฮะ ก็ ก็ถามผมอีกทีแล้วกันนะครับ ถ้าตัดสินใจพร้อมซื้อนะครับ คันนี้ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ฝากไว้ด้วยนะครับผม เป็นตัวดีเซลหายากเลยนะครับ ก็วันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอให้ท่านโชคดี นะครับผม วันนี้สวัสดีครับ